สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้มาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดวันที่ แปด เมษายนของทุกๆปีพศตั้งแต่อายุ สิบแปด ขึ้นไป แล้วของทุกทุกท่านที่เกิดในวันอังคาร ทุกๆเดือนเกิดแล้วก็ทุกๆพศด้วยเช่นกันค่ะ เรามาทำนายกันนะคะ เริ่มสับไพ่ให้นะคะ โอเค เรามาเริ่มต้นที่การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภเริ่มต้นที่การงานก่อนนะคะไพ่ใบแรกคือ Ace of Wands ไพ่บวกนะคะ Prince of Cups ก็ดีด้วยค่ะ เจ้าชะตาที่เกิดวันวันนี้นะคะ หรือทุกท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ๆ มีโอกาสได้ เปิดกิจการใหม่ด้วย แล้วก็เรื่องของความมั่นคงค่อนข้างสูงนะ เป็นงานที่รักที่ชอบนะคะ น่าจะมีโอกาสได้ก้าวหน้าในเรื่องของการงานค่อนข้างดีนะ ที่เรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ The Hierophant ไพ่ใบแรกนะ ไพ่ใบที่สองก็คือ King of Cups เป็นไพ่บวกทั้งสองใบและเป็นไพ่ major ทั้งสองใบงานดีเงินก็ต้องดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์สินเพิ่มหรือทรัพย์สินมรดกด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะติดต่อกับชาวต่างชาติในเรื่องของการงานการเงินด้วย การงานการเงินถือว่าดีเป็นบวกนะคะให้ทั้งสี่ใบคือเป็นบวกในการงานการเงินนะคะที่เป็นไพ่ของสุขเรื่องของความรักด้วยนะคะ ทีนี้เป็นความรักที่สามแล้วนะคะ ข้อสามเนาะ อันนี้เป็น Ace of Cups นะคะ The Fool นะ คนที่ไม่มีคู่จะมีคู่ค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นไพ่ของความปล่อยวางนะ เหมือนว่า ถ้ามีปัญหากันอยู่แล้วนะ มันแน่นอนที่สุดอยู่ใกล้กันก็กระทบกระทั่งกันบ้างนะ เลือกที่จะมองข้ามและยังไปต่อได้ค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ไพ่ใบแรกคือ The Empress นะคะ ไพ่ใบที่สองคือห้าดาบนะคะ ผ้าผ้าดาบนี่เป็นไพ่ของเชิงลบนะ แต่เป็นไพ่ของการรักษาตัวด้วยเหมือนกัน ท่านผู้ใด ที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้ว รักษาตามอาการปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะ ท่านผู้ใดที่ยังไม่มียังไม่มีปัญหาเลย แต่ว่ามีสัญญาณบางอย่างบอกบอกให้รู้ว่าเรามีปัญหาสุขภาพเริ่มต้นอย่างเช่นว่าปัญหาในกระเพาะอาหารหรือเรื่องราวของ อันนี้วันคนวันอังคารเนี่ยนะคะด้วยด้วยสัญญาณเดิมของเขาว่าเขาจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเครียดง่ายกดง่ายหายเร็วแต่ในขณะเดียวกันพอมันขึ้นขึ้นเร็วนะก็จะส่งผลกระทบถึงหัวใจแล้วก็ความเครียดค่อนข้างง่ายและระบบย่อยอาหารด้วยเหมือนกันนะคะ รักษาตามอาการนะคะ ไม่ว่าท่านใดที่ป่วยอยู่แล้วก็ขอให้หายป่วยท่านใดที่ยังไม่ป่วยก็ขอให้ไม่ป่วยนะคะ ทีนี้เรื่องของโชคลาภนะคะไพ่ใบแรกของโชคลาภ The High Priestess เป็นไพ่บวก แล้วก็สี่ไม้เท้าก็เป็นไพ่บวกเช่นกันนะคะ โชคลาภลาภลอยน่าจะมาจากในบ้านตัวเลขในบ้านไหนจะนำโชคมาให้นะคะ แล้วก็ความฝันหรือ sixth sense ของเราก็จะนำโชคดีมาให้ด้วยเหมือนกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีในวันเกิดของท่านนะคะ ทีนี้เป็นสีที่ มีมงคลกับคนที่เกิดวันอังคารก็คือสีแดงสีชมพูสีส้มสีทองนะคะ สีที่ไม่ดีคือสีดำสีน้ำเงินเข้มสีเทาไม่แนะนำให้ใช้กระเป๋าแบบนี้ แต่เสื้อผ้าที่ต้องใส่ให้กันก็คือใส่ตัดกันนะคะอ่อน สีเข้มสีอ่อนสีเข้มสีอ่อนอย่างนี้นะคะ เพื่อตัดพลังงานด้วยนะคะ เลขที่ดีนะคะคือเลขสี่เลขแปดเลขเก้านะคะ สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของร่างกายสุขภาพก็คือหัวใจแล้วก็ความเครียดแล้วก็ระบบกระดูกระบบช่องท้องนะคะ แล้วก็ การลดทอนความเครียดของเราคือการนั่งสมาธินะคะทำให้เรานิ่งมากขึ้น แล้วก็ความเครียดความกดดันบางอย่างก็จะดีขึ้นหายไปนะคะ แนะนำให้ทุกทุกท่านทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะท่านจะเกิดวันไหน สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันแผ่เมตตาทุกวันนะ ช่วยส่งให้สุขภาพกายสุขภาพใจดีขึ้นนะคะ อาจารย์ขออวยพรให้ทุกทุกท่านนะที่เกิดในวันนี้นะคะ และทุกทุกท่านที่เกิดในวันอังคารด้วยเช่นกันขอให้มีความสุข สุขทั้งกายสุขทั้งใจสมหวังสมปรารถนากับทุกสิ่งที่ต้องการค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจกดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สมหวังสมหวังค่ะ